สวัสดีครับ อันนี้มาเจอกันหลังเสริมหน้าอกแค่สี่วัน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเสริม Perle ใช่ไหมสามร้อยสามสิบห้ากับสามร้อยซีซีไปนะครับ ก็เป็นยังไงเอ่ยสัมภาษณ์ <laughs> ตอนนี้
ไม่ไม่มีเจ็บเลยค่ะสองวันแรกมีแค่ปวดตรงนี้หัวไหล่ แล้วก็นอกนั้นก็คือตึงอย่างเดียวค่ะไม่เจ็บเลย
ไม่ได้แบบสิบล้อทับขยับไม่ได้
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีที่คลินิกไม่มี
ไม่มีค่ะ
เพราะว่าเราวัดซิลิโคนให้พอดีตัวส่องกล้องแล้วก็ยืดเนื้อ การที่ยืดเนื้อให้มันดี ปรับซิลิโคนให้มันพอดีกับร่างกายเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่มีความตึงไม่มีความเจ็บเนาะ ก็อันนี้เรามาคุยกันเรื่องซิลิโคน Perle ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเห็นเลือกเลือกซิลิโคน Perle ตอนแรกก็พิจารณาอยู่ระหว่าง Perle กับ Motiva คือคนหนึ่งก็สามารถเลือกได้หลายยี่ห้อ แต่ว่า ความที่หน้าอกคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันสองข้าง แต่ละยี่ห้อมันก็จะมีไซส์ที่มันไม่เท่ากันอ่ะบางครั้งมันก็บางยี่ห้อมันก็จะไม่มีไซส์ที่มันปรับให้มันเท่ากันได้ด้วย บางคนก็คิดว่าจะทำ Perle แต่บางคนก็ทำไม่ได้ แต่บางคนก็ Motiva ไม่ได้ Perle อาจจะดีกว่า ฉะนั้นเพราะฉะนั้นมาปรึกษาหมอดีกว่า จะได้รู้ว่าเอออันไหนมันมันดี มันพอดีเหมาะกับเราเนาะ เพราะคนเราเนี่ยหน้าอกมันไม่เท่ากัน ก็อันนี้เราก็ใส่สองข้างไม่เท่ากันเนาะ ต่างกันอยู่สามสิบห้าซีซีนะครับ
ค่ะ
อืม เรารู้จัก Perle มายังไงเอ่ย เริ่มเริ่มต้น
ตอนแรกหนูก็ศึกษาเรื่องซิลิโคนมาตอนแรกจะรู้จักแค่ Motiva ค่ะ
อ่า
แล้วก็ดูไปเรื่อยๆก็จะมามี Perle เป็นตัวใหม่ที่เขากำลังโฆษณากันแต่ละคลินิกอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม อืม
ค่ะตอนแรกที่ไปปรึกษาที่อื่นมาก็ดู Motiva แต่ว่า ก็มาเปลี่ยนใจเป็น Perle เพราะว่าชอบเป็นตัวใหม่ด้วยค่ะ
เออ ตัวใหม่เนาะอ่าอ่าเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
คือ Perle เนี่ยเป็นของบริษัท จี ซี นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน บริษัท จี ซี Aesthetic เนี่ยเขาก็เป็นผู้นำของซิลิโคนในยุโรปที่ผลิตในยุโรปเนี่ยก็น่าจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองนั่นแหละ ที่ในยุโรปนะ ก็ใช้แบบทำมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะ คืออันนี้หมอก็ไปดูโรงงานเขามาทุกปี เดี๋ยวปีนี้ก็ไปอีก เออเป็นโรงงานอยู่ฝรั่งเศส แล้วก็ค่อนค่อนข้างแบบได้รับมาตรฐานทาง ยุโรปเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับ คือปัญหาของซิลิโคนเก่าคือมันเป็นผิวทรายไงมันเป็นซิลิโคน Gen ห้า เหมือนกับ Mentor อะ Mentor ก็จะเป็น Gen ห้า เนาะ มันเป็นผิวทรายผิวเรียบพวกนั้นนะครับ มันก็มีปัญหาว่าเออมันเกาะกับเนื้อใส่ไปนานๆมันอาจจะมันเกิดพังผืดได้มากกว่านะครับ แล้วก็มีความตึงของของเจลที่มากกว่า อันนี้คือซิลิโคนเขาเรียกว่ารุ่น รุ่นอะไรอะ Round Collection อันนี้คือของเก่าไม่ไม่ใช่ Perle นะ แต่มันเป็นกล่องมันเหมือนกัน กล่องมันเป็นของบริษัท จี ซี เหมือนกันเนาะ ก็แต่ว่า รุ่นเก่าอ่ะเขาก็คือผิวทรายนะครับ ผิวทรายของเขาเนี่ยก็มันก็จะมีความความขรุขระระดับหนึ่ง แล้วก็ความตึงระดับหนึ่ง ก็จะได้ทรงกลมได้เนินที่แบบแข็งแข็ง ความเนินชัดๆเนาะแล้วก็ความตึงๆของหน้าอก แต่ว่ารุ่นใหม่ของเขาก็คือ Perle เนาะถ้าเทียบกันดูเนี่ยผิวมันจะเป็นผิวนาโนนะครับผิวมันจะดูใสกว่าเนาะเป็นผิวเขาเรียกว่าเป็นผิวเรียบแบบนาโนเป็น gen generation หกก็คือรุ่นใหม่กว่าอันนี้นี่รุ่นรุ่นเก่าก็จะเป็น texture คือเป็นผิวผิวทราย มันก็มีความตึงกว่าอันนี้ผิวเนี่ยมันจะนิ่ม อันนี้มันมันตึงกว่า เนาะดูดูออกเลยแหละว่าลองยืดเทียบกันก็จะรู้ว่าเนี่ยของ Perle นะอันนี้ Perle ที่ใช้อยู่เนี่ยเป็น Perle แล้วมีความนิ่มกว่าลองลองยืด <laughs> ลองยืดกันดูอ่าเห็นไหมอันเนี้ย เนาะเทียบกับ รุ่นเก่าของเขาก็คือเป็นทรงกลมเนาะ
อันนี้จะหนืดกว่าเยอะเลย
จะจะแข็งกว่าเนาะอ่าอ่าดึงอ่ะดู Perle Perle ก่อนข้างบนนะอ่ะเนี่ยมันจะ ดึงนะหนึ่งสองสามดึงเออก็ดึงพอๆกันเนี่ยนะนี่เราก็ใช้แรงพอๆกันนะไม่ไม่ได้หลอกอะไรคือมันมันยืดได้มากกว่าเห็นไหม มันมีความความนิ่มให้ให้จับเองก็จะรู้แหละเนาะถ้ามาเรามาปรึกษาก็จะได้มาสัมผัสเองเทียบกับ Motiva ก็ได้ทุกทุกรุ่นก็เดี๋ยวที่ Dreamclinic มีให้เทียบเนาะจะเอา Mentor ด้วยก็ได้ แต่อันเนี้ยก็เป็นซิลิโคนที่มีความนิ่มแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามาปรึกษาเนี่ยหมอไม่ได้อยากจะให้เราจับซิลิโคนแล้วก็ดูแค่ความนิ่มเพราะหลายๆที่ก็โฆษณาแต่ว่าเอาซิลิโคนมันนิ่มนะมันจับแล้วแบบธรรมชาติมันนิ่มอะไรจับแล้วยืดหยุ่นอะไรแค่คือมันไม่ใช่มันขึ้นกับว่าอันมันจะพอดีกับตัวเราไหมแล้วก็เทคนิคการทำสำคัญกว่าแต่ว่าจะถามว่า เทคนิคข้อดีของมันก็คือเป็นผิวที่เป็นนาโนของมันมันจะทำให้ป้องกันการเกิดพังผืดเนาะมันก็เหมือนกับ Motiva เลยก็คือ อยู่ทำแล้วแบบอยู่ได้ยี่สิบปีสามสิบปีอะไรเงี้ยนานกว่าซิลิโคนที่เป็นผิวเรียบหรือว่าผิวทรายรุ่นเก่าๆนะครับก็เหมือนว่าจะแพงกว่านิดนึงแต่ว่า มันทำให้อยู่ได้นานอีกหลายสิบปีเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มนะหมอว่ามันคือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มันจ่ายตังค์เพิ่มอีกไม่เยอะแต่ ทำแล้วมันไม่ต้องมามาแก้หรือว่ามันต้องมันมันอยู่กับเราไปได้ตลอดโดยที่ไม่มีปัญหาไม่เคยมีเคสแบบมะเร็งน้ำเหลืองไม่มีเรื่องของ การแตกรั่วมันก็น้อยลงด้วยเพราะว่ามันก็เทคโนโลยีการทำมันเป็นแบบ advance ขึ้นมาเพราะมันก็เพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งที่ก็ทำมาแล้วไม่มีปัญหาทำทำแล้วก็โอเคดีนะ
ซิลิโคน Perle นี่เขามีการรับประกันไหมคะคุณหมอ
รับประกันแตกรั่วเหมือนกันเหมือนกับทุกยี่ห้อนะกับกับ Motiva Perle นี่รับประกันเหมือน Motiva Mentor เรื่องการแตกรั่วแต่ว่าเรื่องพังผืดอันนี้ก็เหมือนรับประกันให้ตลอดตลอดชีวิตเยอะกว่า Motiva ด้วยซ้ำไปนะ เป็นอีกข้อดีหนึ่งของ Perle ที่เขาแบบรับประกันเรื่องพังผืดว่าถ้ามันขึ้นพังผืดแล้วก็เอามาเคลมเขาได้บริษัท จี ซี เนี่ยอยู่ในเมืองไทยมาหลายสิบปีแล้วเนาะแล้วก็ในระดับโลกเนี่ย จี ซี ที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็อยู่มา สี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็น้องๆ Mentor นิดเดียวเอง ก็เป็นแบรนด์ที่แข็งแรงอีกแบรนด์หนึ่งในในโลกนี้เนาะแล้วก็มีนวัตกรรมที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ได้ซิลิโคนที่แบบเออนวัตกรรมนิ่มแล้วก็เป็นธรรมชาติ ความนิ่มยืดหยุ่น แล้วก็ความใส่แล้วไม่มีปัญหาอยู่ได้นานนะครับอืมปลอดภัยนะ ตอนนี้ผ่านมาสี่วันสี่วันเองอ่ะไม่ไม่นาน แต่ว่าก็เรียกว่าทรงก็เริ่มจะเข้าที่นะบวมนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะทรงมันจะสวยที่สุดก็เริ่มเริ่มจะดีถ่ายรูปได้เนี่ยก็คือ สอง สัปดาห์เนาะเดี๋ยวเราคุณแป้งก็จะมามา follow up กันอีกทีเนาะเดี๋ยวอาจจะเริ่มใส่ชุดสวยๆ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกที มาดูทรงก็ดูสัมผัส แล้วก็ดูการรีวิวอีกครั้งหนึ่งเนาะเนาะเดี๋ยวก็ติดตามชมกันด้วยนะครับลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย